ลูกประธานขีดคือประธานพยาพาย
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพลแม่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
แล้วก็
สบายดีปะลุง
เฮาก็กล้าเกียมให้พ่อใหญ่พาย
อืม
พี่น้องเดี๋ยวก่อนจะมาเบิ่งซุเพิ่นกิน
ไม่ใส่
ขออนุญาตเด้อ
โอ้ ลืมพยาพายได้ยังไง
ลืมได้ยังไงไม่เคยลืมพี่น้องเอ้ยนี่ก็ จะเป็นขนมจีนเนาะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นซีนค่ะ
นอน ลุก
น้ำหนมจีน
อันนี้ไอ้ซีนพี่น้องก็ซีนซีน
อืม
อืม อันนี้อันนั้นเนาะ บอกว่าแม่บักเทนฝากมาให้เจ้า ไป
โอเคครับ
ไป
สบายดีปะลุง
โอเคครับ
สนามมันไล่เนี่ยแม่ยายจอย
เดี๋ยว
ผมก็ของจริงผมของ
ละครมันกินอิ่มแล้วเดี๋ยวนี้
อืม ยังไม่ได้กินอะไรเลยจะอิ่มได้ยังไง
มันกินหนึ่งมันจิ้มห้องห้องห้อยมาอยู่นี่
กินชอช่างคำ
แหนมหมู
พูดถึงอันนี้หมูทอดไข่ก็อร่อยนะ มียายจอยพี่น้องเอ้ย คุณแม่แม่กินกระปุ่นน้ำหนองก่อนจะออกมื้อหน้า ของหมากเพิ่นได้นี่พวกนี้นะ วุ้นเส้นบ่
ทางเข้าไปปักส่องกินยังแม่ ปุ่นเด้อ
โอ้
พ่อ
แนวหมากนะ
อืม
ใส่อีน้ำเนอะสุ ใส่กินโลลูกสิ้นนะยักเข้าไปใกล้ๆหน่อยวะ
ผัด
ไข่เห็ดได้เตรียมเด้อ ใส่น้ำซ้ำ
สิพัดหรือบ่มีนะ
เรื่องน้ำซ้ำตัวหน่อยซ้ำซ้ำห้ามมาเลย
เสียเมื่อเพนน้ำได้มีนะพัดมีนะ
ผัดมันขาเขาอยู่ด้วยนะ
หนักขาวนี่
กระเป๋าอีกห่อแล้วก็โทรศัพท์พอ
เอาคือบ่พักให้อ่านอร่อยพักเสริมนะ
อืมจักรยาน้
โอ ย
กระเป๋าสากบะ
ลานคนลานจักเอา
พ่อกระเป๋าสากบะ
ใช่
มาอยู่บ้านบักซีลาใหญ่
อืม พอขึ้น
เอาพอขึ้นมา
กินปักที่น่ะกิน
ใส่อีกอันตอนนะ กินข้าวซ้อมค่ำอยู่วัดเท่ากันนะ
แบบนี้
เลย
มันอิ่มบ่มันบ่
ถ้างานจะคล้องน่ะอืมบ่ค่อยปานใดดอก
มันบ่อยากบ่
กลืนจนสิบลง มันหนาว
หนาวก็หนาวก็ดอกมันเช้านี่
สบายดีเมื่อคืนแล้วหนาวเลย
เสือสามตัวสี่ตัวเลย
ไปอะไรเนี่ย
ซ้อนกัน ยังหนาวอยู่
ผักเสริมมันอันนี้เขาของผักเสริมพลังบ่ แม่นบ่
ก็เชื่อมคนเชื่อมพลังมันจะแบบเกี่ยง
อะไรใบน้อยๆบ่
อืมใบน้อย เขาปลูกมาทำโบราณแล้วนะเห็นเห็นอยู่
อันนี้แหละเขาเอามานี่นะเขาเก็บในหน้านี่แหละผักนะ
บ่แล้วมันใบเกี่ยงกว่านี้
จากแล้วเว้ย
ผักเสื่อมพลังนะใบเกี่ยงมันหมดเป็นคนได้
อืม
โน้มึงลงไปเก็บผักอีเลิศนั่นมัน อันนั้นมึงเด้อ
แต่บางการบริกิต
พ่อ เห็นโทรศัพท์ เห็นแต่ เห็นแต่เครื่องของลุงมีสองเครื่องกับเครื่อง
โทรศัพท์วางไว้อยู่ด้วย บนภาษาน่ะ อือ
เครื่องเดียวนะ
ตอนเที่ยงกับที่มีเมนู จะเอาผัดหมี่กับเมื่อเพน กับเนี่ย ยังเนี่ย นั่นน่ะจะมีแล้วเนาะ
ไปมาวะ
กิน ไปแบ่งโลด ไปครัวงัวแต่ตีสี่
ข้าวข้างหนึ่ง
น่าก็เฮ็ดครัวน่าก็เฮ็ด
แต่ที่สี่ปากคือช่วยใช่ไหม
ฮะ
ห้ากับห้ากับสี่แล้ว
บ่บ่แม่นหากะสิแลแม่นหาอันนี้เฮาบ่เฮ็ด
ตัวนี้พอ
หนาว
ปล่อยยุ่งเข้าไปประตูเนาะ
ป้าเขาแล้วแล้วลงไปเอาซีนเด้อป้า
อย่าไปปิดแห้ง
ไม่ใช่
เพียงประดำพู้นแหล้ว
เออถือเปล่า
เออ แล้วเขาก็แบ่ง
อีพ่อมันบ่เห็นใจ
กินแล้วใช่ก่อนที่ลงไป
เห็นสามคน
ถึงส่วนก็บ่ใส่อีบักอ้วน กินข้าวแล้วมื้อน่ะ เดี๋ยวก็แม่ดาโทรมาถามแม่เอ้ยเอาข้าวให้บักอ้วนกินหน่อยเด้อมันดีใจแฮงมันจนบ่กินข้าวนำข่อย แม่ดาวอะ
หมดมันกินหรอกให้มันจอย
ลดหุ่นมันเนี่ยมันจ่อยมันจะจ่อยมันจังหุ่นงาม
มันโปรดอะไร
เป็นเส้นแซ่บอยู่เส้นน่ะ
เต็มแค่เลย
อืมโอ้ยบ่ทันได้จ่ายเงินเขาเด้อตอนเที่ยงนี่ก่อน
อืม
ลืม
หา
อืม
เอากระปุ่นเขามากินเลยเขาจ่ายเงิน
หาหนึ่ง
อืม
สวัสดีพี่น้อง
อิ่มเลย
อิ่มแล้ว
โอ้ย
มากิน
เดี๋ยวเราน่าจะแต่งอ่ะ
อันนี้น่ะน้ำกินน่ะ
เออในบีบเอาบีบเป็นอยู่บ่
เป็น
อืม
เป็นเป็น
เบิ่งจอมันเลยเขาล่างอยู่บอก
มึงที่ล่างเจาะก่อน
กดออกมากดออกมา
กดลงมาดันลงมาดันลงมาเออ
ฮะ
อืมแค่นี้นี่
กินยังสิหลายตอนเช้ามันบ่อยากหลาย
แล้วแต่
ช่วยขุด
ก็มากินมากระปุ่นเนาะ
เส้นมันอะไร เส้นมันแห้ง
ไปอีกก่อนเด้อ
มึงเมาไปเลยเรื่อย
เอาเอาออกให้ยังนี่เบื่อคือบ่มีนี่
มันขี้ไล่กันเลย
ห้า
มันขี้ไล่กันแล้วออก
ห้า
โอ้ยหนาวหนาว
หกศูนย์
เลขสองหกศูนย์บ่
นี่ไงช่วงนี้เบิ่งอ่ะนี่ไม่ใช่
เจมีดมากินข้าวปุ้นเด้อว่ะเจมีดบอกว่ากำลังสิไป กำลังขวมไทย
หกหก
นางไปเที่ยวไทยกับแม่นาง
สอง
ไปกับใคร
ไปกับสงสัย มาแม่นางมากินข้าวปุ้นนะ แม่พวกมาบ่
หกสี่
ฮะ
แม่แล้ววงอ่ะ
ส่วนนางก็ไม่มา ย่างลูกบ่
มันย่านกูติ
ก็มาสอนมันมากินตี
อืม
ไปมาสอนมัน มากินข้าวปุ้นนะ โอ้ไอสีเด้เนาะ
มันน้อย
มันแห้งอะไรแบบ
อืมพ่อไม่
ไผเสียดมาอ้วน
มัน
น้องเติ้ลบ่
โอเค
มันมีนี่ป่ะเดี๋ยวข้างนอก
น้ำมาเก็บดอกไม้ไหมละซ่าในหาคู่ดอกกันนั่นนะ
โอ
พูด
เค
ดอกคุด
โอเค
ให้ไม่ได้หาคู่
โอเคโอเค โอเค อืม
เอาเราเห็นว่าไปจอดเงินอะไรบ่
ก็อยากไป
วันปี
มาจอดนี่ก็จะเปิดจ้ะเขาบ่ได้แรงกัน
นะ
เปิดได้เปิดอยู่หลุมเปิดอยู่บนทาง
เออ
ตำรวจ วันก่อนวันก่อน ก่อนเป็น ลูกเธอ มันที่อะไรแหละ
บอกป้านี่ตอนโหลดมาก มันจอดอยู่บนทางแล้วหันหน้าเขา พุ่น
มาเขาบ้าน
อืม
เอาขึ้น
เบียร์น่ะเศร้าลังแมลงเนาะ ถ้าขายบ่เบิดก็ เสียสองพัน ตะกี้ว่า เราโทรเราโทรมาว่าอันยกเลิกบ่เราว่าหาประบันปัน พอบันปันอุ้ยยกเลิกได้จังไดมันหนาวเลยยานเฮาขายเบียร์บ่ได้เด้
อืม
ยานเฮาขาดทุนในสองพัน
นอนเลย
เมื่อวานมันล่มสาคนตายรถตามก็ตายอยู่ปักสองสองคน มันเลยแห้ง มื้อนี้
ทางลามือบ่แห้งจนแจกเผา
มื้อนี้ก็สิ มื้อนี้ก็สิบ่ล่มแห้งเลย อ้วนจะบ่กินบ่
ไอ้ของอีเจ ไอ้ของอีเจนคายปิ้งเขาเลยที่กูซื้อน้ำตลอด ตำรวจดอก ตายนั่นกันนะ
ขอกอดหน่อย ขอกอดหน่อยอุ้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 ยไปหาใส่กางเกงเด้อเกงยีนนะ เกงยีนมันใส่ได้อยู่ฮะ
ได้
บ่ใส่เกงยีนแล้วก็รองเท้าผ้าใบติดหนังหนังหนัง
ได้ ได้ ไม่ใช่ ได้ก็ได้ค่ะ
ผมมันขาดบางเกงยีนนะ
อืม
ขาดแล้วมันใส่ไม่ได้หรอก
อ้าวเก้าเก้า
ยายจอยไปบริสมอยากเลย
ใส่ชุดอันไปโรงเรียนอะไรเก้าเก้า
เดี๋ยวไปเบิ่งซีนผู้ใหญ่ใจดีเขาอยู่กับแม่ทานหนึ่ง หนึ่งพันบาท ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายเด้อ ซื้อสิ้นเลี้ยงบ้านสีเขียวหนึ่งพันบาทเนาะ เลี้ยงสร้างไปแล้วเด้อเมื่อวานนี่หาร้อยทดแทน โมนี้ก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้าพอกันใหม่คลิปหน้า เตรียมมีก่อนผ้าปอกผ้าเพนบัดนี้อึกลึก